เพียงแค่มองไปที่ทะเลสาบเนตรอนก็ทำให้คุณสงสัยว่าคุณยังอยู่บนโลกหรือเปล่า เพราะน้ำสีแดงดูน่ากลัวมาก จากนั้นคุณก็ได้กลิ่นเหมือนค็อกเทลเคมีที่มีพิษ งู จิ้งจก นก ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดๆต่างก็กลัวที่จะเข้าไปใกล้ทะเลสาบ แม้แต่ไฮยีน่าที่ไม่เคยกลัวอะไรก็เดินผ่านไปอย่างสงบเสงี่ยม แสงแดดของแอฟริกาแผดเผาพื้นดินโดยรอบจนแทบจะไม่มีพืชชนิดใดงอกงามได้เลย และยังมีภูเขาไฟในบริเวณใกล้เคียงที่พ่นลาวาสีดำ ไอน้ำพุร้อนยังทำให้สภาพแวดล้อมดูคล้ายดาวดวงอื่นด้วย ทะเลสาบสีแดงเข้มมีอุณหภูมิที่ร้อนจัด ร้อนเกือบเท่ากาแฟเดือดๆ น้ำจึงระเหยได้เร็ว และสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเกลือและสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ในทางเคมี นี่คือทะเลสาบแอมโมเนียมากกว่าน้ำ ให้ลองนึกถึงน้ำยาทำความสะอาดในบ้านและสารฟอกขาว ถ้าคุณตัดสินใจที่จะแช่ตัวลงไป ฉันไม่แนะนำให้ทำที่นี่ถ้าคุณยังรักชีวิตอยู่ เฮ้ย แต่อย่างน้อยคุณก็จะกลายเป็นคนดัง เพราะคุณจะกลายเป็นรูปปั้นหิน ว้าว แล้วก็อยู่ในท่าตลกๆ ปล่อยให้นักวิทยาศาสตร์ได้สงสัยต่อไปอีกหลายรุ่น โอเค กลับไปที่สิ่งน่าขนลุกกันต่อดีกว่า ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมทะเลสาบนี้ถึงน่ากลัวขนาดนั้น งั้นเรากลับไปที่ภูเขาไฟนั้นกันก่อน มันชื่อว่าโอโดอินโยเลงไก ภูเขาไฟลูกนี้โดดเด่นมาก เพราะลาวาของมันเป็นสีดำ ไม่ใช่สีส้มหรือสีแดงสด ใช่แล้ว แต่ก็ไม่ร้อนเท่าลาวาทั่วๆไปที่ไหลออกมาจากภูเขาไฟที่ระเบิด บึ้ม ครึ่งหนึ่งของลาวานี้ประกอบด้วยโพแทสเซียมและโซเดียมคาร์บอเนตหลอมเหลว สสารพวกนั้นถูกผสมลงไปในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆ สารเคมีเหล่านี้ไม่เพียงซึมเข้าสู่พื้นดิน แต่ยังรวมถึงน้ำที่เป็นตัวทำละลายได้อย่างรวดเร็วด้วย ถ้าสารเคมีไหลลงแม่น้ำที่เป็นต้นกำเนิดของทะเลสาบ ก็จะทำให้เกิดแหล่งน้ำที่เป็นอันตรายได้ แล้วอะไรทำให้ Lovecraftian สัตว์ประหลาดยักษ์มีหนวดกับฟันคมๆสุดน่ากลัว สามารถอาศัยอยู่ในน้ำที่เป็นพิษนี้ได้ล่ะ ไม่มีเลย ยกเว้นนกฟลามิงโกเท่านั้น พวกมันไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำเหมือนทะเลสาบทั่วๆไป พวกมันยังวางไข่ในนั้นด้วย ลองนึกภาพการเกิดมาในสระน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำยาเช็ดกระจกสิ ทะเลสาบเนตรอนมักถูกเรียกว่าโรงงานผลิตนกฟลามิงโก เนื่องจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนกฟลามิงโกพันธุ์เลเซอร์ทั้งหมดในโลกเกิดที่นี่ และการที่นกสีชมพูชนิดนี้มักจะฝึกการทรงตัวบนขาข้างเดียวอยู่เสมอ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องตลกอย่างที่คิด นั่นเพราะว่ามันยืนอยู่รอบๆในน้ำเดือดๆ และกินสาหร่ายพิษเป็นอาหาร สาหร่ายเป็นพิษต่อสัตว์ทุกชนิดที่พยายามจะกินมันเข้าไป ซึ่งพิษนี้ทำลายได้ถึงในระดับเซลล์ แต่นกฟลามิงโกเลเซอร์ได้วิวัฒนาการร่างกายขึ้นมาเพื่อกินสาหร่ายนี้ได้อย่างสบายๆ และสาหร่ายก็มีขนาดเล็กจิ๋วมาก นกฟลามิงโกจะจุ่มจะงอยปากลงไปในทะเลสาบร้อนๆที่กำลังเดือด และกรองสาหร่ายออกจากน้ำ และจุลินทรีย์กลุ่มเดียวกับที่ทำให้เกิดสีสันในทะเลสาบนี่เองที่ทำให้พวกมันมีสีชมพูอมแดงดูแปลกตา นกฟลามิงโกกินพวกมันเข้าไปและกลายเป็นสีชมพู ใช่แล้ว นกฟลามิงโกทุกตัวเกิดมามีสีเทาหรือขาว แต่อาหารจะเปลี่ยนสีขนของพวกมัน เหมือนที่คุณเปลี่ยนมากินแต่แครอท แล้วตัวก็เปลี่ยนเป็นสีส้มไงล่ะ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จริงแม้ว่าฉันจะไม่แนะนำก็ตาม แต่พวกมันยืนอยู่ในน้ำที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นหินแบบนี้ได้อย่างไร ต้องขอบคุณผิวหนังที่แข็งและเกล็ดที่ขาทำให้น้ำไม่สามารถลวกขาของมันได้ เหมือนกับผิวหนังมนุษย์ที่บอบบางของคุณ นกฟลามิงโกเลเซอร์เหล่านี้มักจะมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบน้ำจืดในบริเวณใกล้เคียงเพื่อดื่มน้ำด้วย แต่ไม่เหมือนพวกเราหรอกนะ พวกมันยังสามารถดื่มน้ำเค็มนี้ได้ถ้าจำเป็น พวกมันมีต่อมพิเศษในหัวที่ช่วยขับเกลือออก จากนั้นเกลือก็จะระบายออกทางโพรงจมูก เหมือนเวลาคุณสั่งซุปที่ไม่มีหัวหอม แต่พวกเขาลืมตักหัวหอมออก คุณก็จะยังกินซุปอยู่ดี และกลิ่นหัวหอมก็ออกมาทางจมูกของคุณ อี ฉันคิดว่าการเปรียบเทียบก็ฟังดูดีอยู่หรอก จนถึงตอนนั้นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านกฟลามิงโกเลเซอร์เป็นนกที่แข็งแกร่งจริงๆ และต้องขอบคุณพลังวิเศษของมันด้วยที่ทำให้มันกินอาหารได้มากเท่าที่ต้องการ เพราะไม่มีศัตรูที่คอยแย่งอาหารอยู่แถวนั้นเลย และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกินด้วย เพราะไม่มีสัตว์นักล่าเข้ามาใกล้อ่างจากุซี่พิษสีชมพูของพวกมันได้เลย งานนี้มีแต่ได้กับได้ เอาล่ะ มาดูนกเจ๋งๆชนิดอื่นบ้างเป็นไง นกอัลบาทรอสพเนจรก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในหมู่นกเหมือนกัน เพราะในหนึ่งเที่ยวมันบินได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร เหมือนการบินจากนิวยอร์กไปซิดนีย์แล้วเลยไปอีกนิดนึง มันต้องใช้เวลาบินนานกว่าหนึ่งเดือนในการบินแบบไม่หยุดพัก คนข้างล่างระวังนะ <laughs> ซึ่งก็สามารถทำได้เมื่อคุณมีปีกกว้าง สามจุดสาม เมตร พวกมันร่อนไปมาเหมือนนักเล่นเซิร์ฟบนคลื่น ต่างกันตรงที่พวกมันใช้กระแสอากาศแทนกระแสน้ำเท่านั้น พวกมันใช้พลังงานในการบินน้อยกว่าการนั่งเฉยๆอยู่ในรังซะอีก ยังมีนกเจ้าของสถิติอีกตัวหนึ่ง นกฮัมมิงเบิร์ดรูฟัสที่มีขนาดเท่ากับที่ตั้งลูกกอล์ฟและมีน้ำหนักมากกว่าเหรียญเพนนีเล็กน้อย แต่นกตัวจิ๋วชนิดนี้อพยพจาก阿拉สกาไปเม็กซิโกทุกปี คิดเป็นระยะทาง หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรในเที่ยวบินเดียวเท่านั้น ถ้าเที่ยวบินของนกอัลบาทรอสผ่อนคลายเหมือนการเล่นโยคะ เที่ยวบินของนกฮัมมิงเบิร์ดก็คือการแข่งขันเอาชีวิตรอดสุดทรหดนั่นเอง ทุกๆวินาทีมันกระพือปีกได้ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้ง ด้วยการบินที่หนักหน่วงมันจึงต้องใช้พลังงานมาก ทำให้ในทุกวันมันต้องกินแมลงและน้ำหวานเท่ากับน้ำหนักตัวทั้งหมด นั่นเท่ากับการกินแฮมเบอร์เกอร์หลายชิ้นสำหรับเราเลย แม้เจ้ารูฟัสจะมีขนาดเล็ก แต่มันก็กล้าไล่นก ชิปมังและนกขนาดใหญ่ออกไปจากรังของมัน ลองนึกภาพการเดินป่าในทวีปอเมริกาใต้ และทันใดนั้นเอง คุณก็ได้ยินเสียงกรีดร้องในป่าที่ทำให้ขนลุกซู่ คุณเริ่มตกใจ ขนหัวลุก หัวใจเต้นจนแทบจะหลุดออกมาจากอก คุณจะวิ่งหนีจากความน่ากลัวนี้ไปที่ไหนดี หยุด หายใจและใจเย็นๆก่อน มันเป็นแค่นกออยเบิร์ด และก็ไม่มีอันตราย นกชนิดนี้กินผลไม้และลูกปาล์มน้ำมัน มันไม่กินคุณหรอกมนุษย์ มันไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องที่ชวนขนลุกเท่านั้น แต่รวมถึงการมองเห็นในเวลากลางคืนที่ยอดเยี่ยมด้วย เหมือนโลมาและค้างคาว นกออยเบิร์ดใช้การสะท้อนเสียงบอกตำแหน่ง มันร้องเสียงแหลมได้ สองร้อยห้าสิบ ครั้งในทุกวินาที คลื่นเสียงจากการกรีดร้องจะลอยไปกระทบตามก้อนหินและต้นไม้แล้วสะท้อนกลับไปที่ตัวมัน เราก็มาถึงคำถามประจำวัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณนำนกกับวัวมาผสมกัน คุณก็จะได้โฮสซิน โอเค แต่หน้าตาไม่เห็นเหมือนวัวเลย แต่ว่าระบบย่อยอาหารของมันนั้นทำงานได้เหมือนกับวัว กระเพาะจะหมักอาหารด้วยแบคทีเรียแทนที่จะย่อยด้วยกรดในกระเพาะอาหาร การย่อยอาหารใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงและทำให้นกพองตัวได้ เกือบทั้งวันมันจะนอนอืดอยู่เฉยๆ และนั่งอยู่บนกิ่งไม้อย่างเฉยชา เฮ้ย เราก็เหมือนกันนี่นา แต่นี่เป็นเรื่องที่แปลก เนื่องจากท้องของมันกำลังหมักอาหาร นกจึงมีกลิ่นเหม็น ถ้าจะพูดให้สวยๆก็คือ มันคือนกที่มีกลิ่นเหมือนวัว ตอนนี้นกตัวนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดนครูใหญ่ในโรงเรียนมัธยมของคุณดุ ฉันไม่สนุกกับการแกล้งกันแบบเด็กๆของเธอนะ เธอถูกไล่ออก ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ นกกระสาหัวปลาวาฬจะมีจะงอยปากที่ทรงพลังกับการจ้องมองที่น่ากลัว และการเดินแบบเชิดๆ ใช่ ฟังดูเหมือนครูใหญ่โรงเรียนมัธยมของฉันเลย ลืมเรื่องมุกเมื่อกี้ไปก่อน นกตัวนี้เป็นนักตกปลาและนักล่าที่ยอดเยี่ยม มันกินทั้งหอยทาก เต่า หรือแม้แต่จระเข้ตัวเล็กๆด้วย คนรักไดโนเสาร์จะต้องชอบเรื่องนี้ ลองนึกภาพเมื่อหลายล้านปีก่อน ในดินแดนตอนใต้ของจีนในปัจจุบัน ฝูงไดโนเสาร์มีขนกำลังวิ่งหนีนักล่าอยู่ มันมีปีกขนาดเล็ก มีจะงอยปากเหมือนนกแก้ว และมีหงอนบนหัว เร่งเวลาไปยังปี สองพันสิบเจ็ด มีการค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวนี้ และขากรรไกรของพวกเขาก็กระแทกเข้ากับพื้น เอ่อ พื้นดินน่ะ สิ่งมีชีวิตตัวนี้ คอริโท เอ่อ เอาภาพของมันขึ้นหน้าจอเถอะ ขอบคุณ มันดูเหมือนนกแคสโซวารีในยุคใหม่เลย ใช่แล้ว มันเป็นนกสุดเจ๋งที่ดูเหมือนไดโนเสาร์ แต่อย่าเข้าไปใกล้มันล่ะ เพราะเป็นนกที่อันตรายที่สุดในโลก นกที่น่าเกรงขามตัวนี้มีหัวสีฟ้าสดใสและมีเขาขนาดใหญ่อยู่ด้านบนด้วย มันยืนอยู่บนสองขาที่ทรงพลัง มีกรงเล็บคล้ายมีดสั้นบนเท้าแต่ละข้างที่ยาวได้เท่ากับมือของคุณ มันกระโดดข้ามหัวคุณได้เลยถ้ามันจะทำ มันกระโดดได้สูงพอที่จะเตะคุณที่หน้าอก แล้วลูกเตะก็แรงมากพอที่จะทำให้กระดูกหักได้ ไม่ต้องพูดถึงกรงเล็บที่สามารถตัดผ่านอะไรก็ได้เหมือนกับเนย นกชนิดนี้เกิดมาเพื่อล่าและไม่ยอมที่จะถูกล่า อย่าคิดจะวิ่งหนีซะให้ยากเลย เว้นแต่ว่าคุณจะวิ่งได้เร็วกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง การดำน้ำลงไปในทะเลสาบก็ช่วยคุณไม่ได้เหมือนกัน เพราะนกชนิดนี้ว่ายน้ำเก่งมาก ทางที่ดีที่สุด แค่ถอยออกไปอย่างช้าๆ แล้วหวังว่ามันจะไม่ไล่ตามคุณมา นกชนหินก็ดูเหมือนไดโนเสาร์ที่บินได้เหมือนกัน ตัวผู้เปรียบเหมือนอัศวินยุคกลางในโลกของนก พวกมันจะใช้เขาชนกันกลางอากาศเพื่อเอาชนะใจตัวเมีย แหม พวกชอบโชว์พาว พวกมันยังใช้หมวกกันน็อกเพื่อเคาะเลือกไม้ที่ผุพัง และเจาะเปลือกไม้เพื่อมองหาแมลงตัวเล็กๆด้วย นกกีวีเป็นเหมือนหนูในโลกของนก อ๋อ มันมีปีกด้วยนะ แต่ปีกนั้นเล็กเกินกว่าที่จะมองเห็นได้ และพวกมันก็ไม่เก่งในเรื่องปีกด้วย เพราะนกกีวีนั้นบินไม่ได้เลย นกกีวีวางไข่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัวของสัตว์ทุกชนิดบนโลก ไข่ของพวกมันคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวทั้งหมด ไข่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าว่ากันตามขนาดคือไข่นกกระจอกเทศ แต่คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวทั้งหมดของนก ทำให้ไข่ขนาดใหญ่มีขนาดเล็กที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดตัว แต่ถ้าจะพูดในประเด็นนี้ล่ะก็ นกกระจอกเทศมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก